เพื่อนๆดู น่าดื่มไหมไซรัปส้มซ่าเดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ หืมเพื่อนๆมันสดชื่นมากๆเลยอ่ะ เพื่อนๆผสมแอลกอฮอล์ได้นะตัวเนี้ยคือบอกเลยสุดยอด สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปส้มซ่านะคะส้มซ่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นเหมือนทั้งส้มเป็นเหมือนทั้งมะนาวนะคะแล้วก็เป็นเหมือนทั้งมะกรูดนะคะเห็นไหมคะ กลิ่นเนี่ยก็จะหอมเหมือนมะนาวด้วยหอมเหมือนมะกรูดด้วยนะคะ ขอบพระคุณป้าโนด้วยนะคะที่ส่งส้มซ่ามาให้ป้าหมูนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะนำส้มซ่ามาแปรรูปเป็นไซรัปส้มซ่านะคะเดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาดูในขั้นตอนต่อไปนะเราปอกส้มซ่านะคะเปลือกเนี่ยเราฝานเปลือก นอกแบบนี้นะคะเราจะเอาไปทำน้ำยาอเนกประสงค์นะ ตัวลูกผลเขาเนี่ยเราจะเอา เยื่อขาวๆออกให้หมดนะเพราะว่าเราจะไปทำไซรัป มันจะได้ไม่ขมนะคะ นี่นะเอา เยื่อขาวๆออกแบบนี้เลย นี่นะคะเอาเยื่อขาวๆออกให้หมดนะ กลิ่นหอมมากนะคะตัวนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้เหมือนลูกส้มเช้งเลยเพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้ เราจะไปทำไซรัปส้มซ่าก่อนนะคะ พอครบหนึ่งเดือนแล้วเราถึงจะเอาไปทำไวน์นะ ป้าโนเขาปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ ปลอดสารนะ ได้ส้มซ่าลูกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวเปลือกเดี๋ยวเราจะเก็บแยกไปเลยนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะไปทำน้ำยาอเนกประสงค์ให้ดูนะคะ น้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยมีประโยชน์มากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวป้าหมูจะทำให้ดูแยกคลิปกันนะ เราจะหั่นเป็นชิ้นนะคะเป็นชิ้นแบบนี้ เราหั่นลงไปเลย เดี๋ยวป้าหมูจะหั่นส้มซ่าให้ครบทุกลูกนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูขั้นตอนต่อไปนะ วันนี้เราจะทำไซรัปส้มซ่าสูตรเร่งรัดนะคะ ป้าหมูจะใช้เป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นของมิตรผลนะคะ หนึ่งถุงแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเทลงไปในโหลได้เลยค่ะ เทน้ำเชื่อมลงไปเลยค่ะ เราเทน้ำเชื่อมลงไปเรียบร้อยนะคะ เราจะต้องเติมแอปเปิลไซเดอร์ลงไปด้วยนะ ถ้า บ้านไหนไม่มีแอปเปิลไซเดอร์นะคะ ทำคอมบูชาก็ใช้คอมบูชา เอฟ หนึ่ง ได้นะ บ้านไหนมีแอปเปิลไซเดอร์นะคะ ก็ให้เติมแอปเปิลไซเดอร์นะ เราจะเติมแอปเปิลไซเดอร์นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะ นี่นะคะ ป้าหมูเติมแอปเปิลไซเดอร์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะ เราจะเติมลงไปในโหลเลยค่ะ มันต้องเติมแอปเปิลไซเดอร์หรือว่าหัวเชื้อคอมชา เอฟ หนึ่ง นะ เพราะว่า มันจะได้ป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปิดฝาให้สนิทนะ เราปิดฝาให้สนิทแล้วก็ เขย่าค่ะ เราเขย่าเสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ด้วยว่าเราทำอะไรนะ นี่นะคะ ไซรัปส้มซ่าป้าหมูหมักวันที่ ยี่สิบ เดือนแปด ปีหกเจ็ดนะ เราจะต้องมาเขย่าทุกวันนะคะ พรุ่งนี้เราก็มาเขย่าอีกนะคะ ไม่งั้นมันจะขึ้นรานะเพื่อนๆนะ ให้มันจมลงไปในน้ำ ให้เราจะเขย่านะคะ เพื่อให้ส้มซ่ามันจมลงไปในน้ำเชื่อมนะ ตัวนี้เป็นสูตรเร่งรัดนะคะ สองสัปดาห์ก็สามารถใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เราหมักไปแล้วสองสัปดาห์นะ วันนี้เราจะมาอัปเดตไซรัปส้มซ่านะคะ ป้าหมูหมักครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เห็นไหม เนี่ยได้ความเข้มข้นมากๆ เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยกลิ่นหอมเลยนะคะ เวลาที่เพื่อนๆหมักไปนะคะ สองสามวันเนี่ยให้เพื่อนๆมาเขย่าโหลบ้างนะคะ เพราะว่าจะได้ให้เนื้อส้มเนี่ยเขาตกลงไปในน้ำเชื่อมนะ ถ้าเนื้อส้มมันลอยอยู่ด้านบนนะ รามันจะมานะคะ ระหว่างที่เราหมัก เราจะเขย่าโหลนะคะ สองสามวันเนี่ยเขย่าทีนึง ให้น้ำเชื่อมนะคะ มันท่วมส้มซ่านะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมว่าไซรัปส้มซ่าเนี่ยมันจะมีรสชาติอร่อยขนาดไหน ตัวนี้หลังจากที่เรา ทำคลิปไซรัปส้มซ่าเสร็จแล้วป้าหมูจะเอาไปทำไวน์นะเพื่อนๆนะตัวนี้สามารถเอาไปทำไวน์ต่อได้เลยนะวิธีการกินไม่ยากนะคะเราจะตักไซรัปส้มซ่าเนี่ยใส่ลงไปในแก้ว แล้วแต่ความชอบเลยนะป้าหมูจะใส่สองทัพพีนี้นะ ดื่มกับโซดาค่ะ เพื่อนๆดูน่าดื่มไหมไซรัปส้มซ่าเดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ หืมเพื่อนๆมันสดชื่นมากๆเลยอ่ะ เพื่อนๆผสมแอลกอฮอล์ได้นะตัวเนี้ยคือบอกเลยสุดยอดนะ ความขมแทบไม่มีเลยนะป้าหมูปอกเปลือกก่อนนะคะที่จะเอามาหมักนะ อร่อยมากเพื่อนๆคือได้ความสดชื่นอ่ะเวลาที่เราแบบทำงานมาเหนื่อยๆหรือว่ากลับมาจากที่ทำงานเนี่ยเพื่อนๆนะ เรามีไซรัปส้มซ่าเอาไว้ผสมนะเพื่อนๆอยากจะเติมแอลกอฮอล์เข้าไปได้นะคะ คือมันอร่อยมากอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงไซรัปส้มซ่านะเพื่อนๆนะ มันไม่มีขายนะมันต้องทำเองนะคะตัวนี้คือได้ความสดชื่นมากๆนะ หมูจะสอนให้แปรรูปไซรัปส้มซ่าเป็นไวน์ส้มซ่าด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวป้าหมูจะรีบทำแล้วก็ตัดต่อให้เพื่อนสมาชิกได้ทำตามนะคะ จะได้มีเครื่องดื่มอร่อยๆเอาไว้ต้อนรับแขกตอนเทศกาลนะคะ มันได้ความสดชื่นมากๆนะคะตัวไซรัปเองนะคะสามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้ยาวนานเพื่อนๆเก็บไว้นอกตู้เย็นแบบนี้นะคะสามารถเก็บเอาไว้ได้ถึงหกเดือนเลยนะคือตั้งเอาไว้แบบนี้เลยถึงหกเดือนนะแต่ถ้าใครแบบ หมักหนึ่งเดือนเนี่ยแล้วก็ชิมแล้วเราชอบรสชาติประมาณนี้แล้วสามารถที่จะเทใส่ขวดใส่ตู้เย็นได้เลย ตัว เนื้อส้มซ่าเองนะคะก็สามารถที่จะกินได้นะผสมใส่ในเครื่องดื่มได้เลยนะมีความหนุบหนับอร่อยนะคะถ้าเราใส่กระปุกหรือว่าใส่ขวดเอาไว้แช่ตู้เย็นนะเพื่อนๆนะมันเก็บเอาไว้ได้เป็นปีสองปีเลยนะเก็บแช่ตู้เย็นไว้นะคะเวลาที่เราต้องการจะนำมาผสมเป็นเครื่องดื่มเนี่ยเราก็สามารถเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ผสมเป็นเครื่องดื่มได้เลยนะสามารถผสมกับแอลกอฮอล์ได้ด้วยเนี่ยเราผสมแบบนี้ตัวไซรัปป้าหมูใส่สองทัพพีนะคะทัพพีเล็กนะ เนี่ยตัวทัพพีเล็กแบบนี้นะ แก้วนี้นะคะ ความจุก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร ได้นะ เราสามารถที่จะเพิ่มแอลกอฮอล์เข้าไปได้ด้วยเลยเพื่อนๆแบบมันมีความอร่อยลงตัวมากๆนะ กลิ่นหอมขึ้นจมูกค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ไม่มีความขมเลย เพราะว่าเรา จะต้องพิถีพิถันในการปอกเปลือกนะคะ เปลือกสีเขียวนะคะ เราเอาไปทำประโยชน์ได้นะ ป้าหมูเอาไปทำน้ำยาอเนกประสงค์เอาไว้ใช้งานนะคะ แบบนี้นะ เอาไว้ไล่ยุงเอาไว้เช็ดโต๊ะทำความสะอาดเอาไว้ ถูบ้านนะ ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มซักผ้าได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราปอกเปลือกสีเขียวออกแล้วนะ มันจะมีตัวเยื่อสีขาวเพื่อนๆพยายามเอาออกให้หมด มันจะลดความขมลงได้นะ เพื่อนๆเห็นไหมพวกส้มโอเนี่ย มันก็จะขมตรงไอ้เยื่อสีขาวน่ะ นะ ตัวส้มซ่าก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราปอกเอาเอาเยื่อสีขาวออกให้หมดเนี่ย มันก็จะไม่มีความขมเลยเพื่อนๆ อร่อยมากๆ เนี่ยให้ความสดชื่นสุดๆเลยนะ ตัวไซรัปส้มซ่านะคะ เราดื่มไปเนี่ยช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการแปรรูปอย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะ ป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ